เช็คราคา Exclusive Talk วันนี้นะครับ เราเดินทางกันมาที่เมืองพัทยา มาพูดคุยกับ biker สาวสวยน้องแพรทวินันท์หรือที่รู้จักกันดีนะครับในวงการยูทูบเบอร์แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์เธอเป็นสาวน้อยที่มีผู้ติดตามรวมเกือบ 4 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับ จากทุกแพลตฟอร์ม ด้วย character ที่เท่ปนเซ็กซี่ อัธยาศัยดี น่ารัก สดใสทำให้หลายคนชื่นชอบแล้วก็ตกหลุมรักเธอครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกับเธอแบบ Exclusive เปิดใจกันไปเลยครับ อร่อยไหม
อืมอร่อยค่ะ
ชอบตรงที่ว่าไม่ต้องบอกว่า หวานน้อยหรืออะไรคือมัน กำลังดีอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะมันดูเข้มข้นมากเลย
อันของแพรเป็น cocoa banana ค่ะ เป็นช็อกโกแลตกับกล้วย ก็คืออร่อย
ให้พลังเติมหลังจากขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
ดีตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องแพรทวินันท์นะครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ แพรนะคะ หรือว่าแพรทวินันท์ค่ะ ZX10 310,000 บาท
เป็น biker ที่ชั่วโมงนี้บอกว่าโอ้โหมาแรงมาก FC เยอะนะเห็นทุกอย่างขึ้น feed อะไรเต็มไปหมดเลยถ้าเกิด
โอ้ยขอบคุณค่ะ
search เกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะบิ๊กไบค์สปอร์ตฝีมือไม่เบาเนี่ยขี่ตามแทบไม่ทันเลยเจ้าถิ่นนะครับพัทยาเป็นไงบ้าง feeling วันนี้เส้นทางที่ขี่มา
โอ้ยก็จริงๆ เส้นทางเป็นเส้นทางที่แพรคุ้นอยู่แล้ว
Hornet ใหม่
แต่ว่าก็สนุกดีเพราะว่ามีพี่บอมมาขี่ด้วย แล้วก็ได้ขี่รถตัวใหม่ CB 750 Hornet ล่าสุดแพรเพิ่งได้ขี่
อิจฉา
จริงเหรอ พี่บอมชอบไหมตัวนี้
เดี๋ยวขอลองด้วยนะ
ได้ค่ะ
ได้
ได้
หายากเหมือนกันนะผู้หญิงแบบใสๆแต่ว่ามาหลงไหลในเรื่องของความเร็วความแรงโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์แบบสปอร์ต
อืม จริงๆ ถ้าเรื่องชื่นชอบมอเตอร์ไซค์อ่ะไม่บังเอิญเลยค่ะ เพราะว่าคุณพ่อแพรน่ะเขาขับ เป็น Super Four ตั้งแต่แพรเด็กๆแล้วใช่แพรก็จะ
อ๋อ โอ้โหมาโดย passion สายเลือด
ใช่ค่ะแพรก็จะได้ซ้อนคุณพ่อไปตลอด เวลาเราเห็นมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์น่ะเราจะวิ่งไปหามอเตอร์ไซค์ก่อน นี่จริงๆแพรมีไดอารี่ด้วยนะตอนแพรแบบว่าอยู่ประถมแพรเคยเขียนไว้ว่าอายุเท่านี้ฉันจะมีบิ๊กไบค์อายุเท่านี้ฉันจะมีรถนี้ขับอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว พูดเป็นเล่น
ใช่หนูเคยเขียนไดอารี่ไว้
ประถมเลยนะถ้าเขียนไดอารี่ว่าฉันอยากได้บิ๊กไบค์
ใช่พอเราเริ่มโตขึ้นแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าคุณพ่อไม่อยากให้ขับมอเตอร์ไซค์เลย
นั่นน่ะสิเพราะจริงโดยเฉพาะลูกสาวเนี่ยโอ้โห
ใช่ ถูกคุณพ่อไม่อยากให้ขับแล้วครั้งแรกที่แพรขับมอเตอร์ไซค์ก็คือแอบเอาเวฟที่บ้านอะไปขี่ก็ล้มด้วยไอ้พักเท้าอะเบี้ยวเลยเพราะว่าเราอะไปล้มตรงลูกระนาดด้วยความที่ว่าเราไม่มี skill ไม่มีอะไรเด็กเนาะเราไม่รู้ว่าพอเจอลูกระนาดต้องทำยังไงเราก็ตกใจแล้วก็เลยล้มแปะเหมือนเบรกแล้วล้มแปะแต่ไม่แรงนะคะเราก็
อ่าฮะ แล้วไงร้องไห้เปล่า
ไม่ร้องแล้วพอกลับบ้านปุ๊บไม่บอกพ่อนะไม่บอกใครเลยเงียบอิบ
อ๋อ เดาถูก
เงียบแต่พ่อเหมือนมี sense อะไรบางอย่างเดินมาดูรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมที่พักเท้าเบี้ยวทำไมแฮนด์เบี้ยวตอนนั้นแหละก็โดนดุโดนตีแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ขี่อีกเลยจนมามีจุด peak ก็คือตอนที่เราอายุประมาณ20ด้วยความที่ว่าเรารู้สึกว่าเราต้องมีมอเตอร์ไซค์คันแรกสักคันหนึ่งในชีวิตตอนที่เราทำงานเองเราเก็บเงินออกบิ๊กไบค์คันแรกเลย Z800 ค่ะคันแรกที่ออก
โอ้โหZ800พ่อว่าไง
ไม่ตอนแรกคุณพ่อไม่รู้แต่พอออกปุ๊บคุณพ่อก็แบบทำอะไรไม่ได้ซื้อมาแล้วแต่คุณพ่อก็
มัด เรียกเขามัดมือชก
ถูกต้อง <laughs> เพราะถ้าขออะ
เยี่ยมมาก
ไม่ได้แน่นอน
ผู้ใหญ่ก็เป็นห่วงกันแหละ
แล้วก็อีกอย่างเราก็20แล้วแหละทำงานเก็บตังค์เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วแพรก็ได้ไปลงคอร์สเรียนแบบ
เออโตแล้ว แล้วไงต่อ
Big Bike Basic Course ของทางค่ายเขา
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก
เพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้เรียนแล้วมีพี่ๆในกลุ่มที่เราไปออกทริปด้วยกันเขาก็แนะนำเพราะว่า
อืมเออ
เวลาเราไปออกทริปเราต้องมีการเข้าโค้งแล้วเราเข้าไม่เป็น
อ่า
แล้วมันจะทำให้อันตรายด้วยพอขี่ Z800 แพรน่าจะขี่ได้ปีนึง
อืม
แล้วก็เลยขายค่ะความต้องการเริ่มมากขึ้น
มันมี passion มันเริ่มไม่อยู่ที่ตรงนี้แล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะ
<laughs> ไม่หยุดละ มันมีจังหวะหนึ่งที่ช่วงนั้นแพรเริ่มดู MotoGP คือหนูจะมีรถในฝันหนูอยู่คือเมื่อก่อนน่ะหนูจะชอบ R1 ที่เป็นทรงเอเลี่ยนสมัยก่อน
อ่า
ทีนี้มันมีเหตุการณ์อยู่ตอนแรกหนูกะว่าจะไปออกCBR 1000ตอน
อืม
นั้นจะเป็น MotoGP ปีแรกที่มาประเทศไทย
อ๋อมาร์คมาเกรสสิ
ใช่ที่ออกตามเพราะว่าชอบมาร์คแต่จริงๆอ่ะในใจอ่ะชอบ R1 R1 เป็นรถในฝันแต่ว่าตอนนั้นเราเชียร์มาร์คมาเกสเราชอบมาร์คมากคือหนูกะว่าจะออกปุ๊บจะไปบุรีรัมย์เลย
เออ
จะขี่ไปดูมาร์คแต่ทีนี้มันติดปัญหาตรงที่ว่าเหมือนเรื่องขนส่งมันประมาณน่าจะ3 เดือนมั้งหนูก็เลยยังไม่ได้รถ
ตอนนั้นคือจองไว้แล้ว CBR
จองแล้วค่ะเรียบร้อย
นะฮะ Honda นะครับเนี่ยนะฮะลูกค้าพลาดไปแล้วหนึ่ง
ว่า ก็เลยตอนนั้นเล่นๆก็คือไปเดินดู ยามาฮ่าฝั่งตรงข้าม
ไม่เล่นสิแต่เราก็ชอบด้วยไงใช่ไหมเออ
ชอบด้วยก็เลยเดินไปเดินดูแต่ต้องบอกย้อนกลับไปก่อนนะคะว่าตอนนั้นศูนย์ของที่พัทยามันยังไม่มีบิ๊กไบค์แล้วหนูก็ไม่รู้ว่ามีบิ๊กไบค์มันจะมีแต่มอเตอร์ไซค์รุ่นเล็กแต่จังหวะนั้นบังเอิญหนูเข้าไปมันมีR1จอดอยู่คันนึงซึ่งเป็นตัวโชว์
อ๋อ อืม
พี่คะมีรถไหมคะมีรถได้เลยไหมคะบอกมีครับเอาได้เลย ก็เลยคิดสักแป๊บหนึ่งแล้วบอกพี่นั้นหนูจองเลย
แป๊บหนึ่งนี่เท่าไหร่เดี๋ยวก่อน
พอเป็น R1 แล้วเราไปเห็นอยู่ตรงนั้นมันแบบ เอาพี่จองเลยค่ะ แต่จริงๆต้องบอกงี้นะว่าเมื่อก่อนก่อนที่หนูจะเริ่มเป็น influ อะถ้าหนูจะออกรถคันนึงอะรถคันนี้จะต้องทำอะไรให้หนูได้บ้างเราจะได้รู้สึกว่าเอ้ยโอเคมันคุ้มค่าที่เราจะออกมานะถ้าเราจะมีเขาซึ่งรถราคาก็ไม่ใช่ถูกๆมันคันละเกือบล้านอะตอนนั้น 800,000 กว่าบาทตอนนั้นหนูตั้งใจไว้เลยว่า3
อืม ใช่ใช่
เดือนถ้าหนูหาเงินกับคันนี้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้หนูปล่อยเลย
ได้ไหม
ได้ค่ะตอนนั้นหนูทำ YouTube ด้วยแล้วก็สามารถผ่อนรถได้จริงๆช่องเนี้ยแพรทำมาตั้งแต่ทำกลุ่มเก่าแล้วสุดไรเดอร์ตอนขี่ Z800 คือทำเล่นตอนนั้นอะแพรเป็นตากล้องให้กับทีมตั้งกันมาแบบเป็นกลุ่มเพื่อนๆพวกพ้องกันที่
อืม อ๋อเป็นแบบพวกคลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะคือทำกันเล่นๆเลยแบบถ่ายเล่นๆแต่ทีเนี้ยพอหนูตัดสินใจมาซื้อวันหนูก็เลยเปลี่ยนจากช่องที่ทำกลุ่มอะมาทำเดี่ยวของตัวเองเลยก็คือเปลี่ยนจากซุดไรเดอร์เป็นแพรทวินันท์
ซูสไรเดอร์ อ๋ออืม
จำได้ว่าคลิปแรกน่าจะเป็นรีวิวรถ R1 เลยที่เดินถือกล้องไปไปมาๆอะไรอย่างเงี้ย
คนดูเยอะไหม
ตอนนั้นหรอก็ประมาณได้อยู่พี่ประมาณหลักหมื่นวิวหลักหมื่นหลักแสนวิว
โอ้ครั้งแรกหมื่นวิว
คือตอนนั้นหนูไม่สนว่าคลิปจะคนดูไม่ดูแต่คือทำไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะลงได้เผื่อมันจะต้องโดนสักคลิปหนึ่ง
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะทำทุกวัน
เดือนหนึ่งประมาณกี่คลิปอะ
ต้องบอกว่าลงถี่มากถ้าจะบอกว่า2วันลงคลิปทีก็ได้เราอยากจะเสนอเราอยากจะบอกเราอยากให้คนรู้ว่าอยากรู้อะไรเราก็ทำทำทำ
มันยากไหม
ตอนแรกก็ยากค่ะเพราะเราแบบเห็นหนูอย่างนี้หนูก็เป็นคนขี้อายนะ
ขี้อายเหรอโอ้โห
แต่เรารู้สึกว่าใจเราสู้แล้วด้วยเพื่อคอนเทนต์เพื่ออะไรที่เราอยากจะเสิร์ฟคนดูเราก็เลยแบบว่างัดความเป็นตัวเองแบบที่มันซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยออกมาอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยถ่ายคลิปแบบบ้าๆบอๆบางทีก็ปีนต้นไม้บางทีก็ลงไปกลิ้งในแท็กร้อนๆอย่างนั้นอะ
หนูไปโซนที่อื่น
<laughs> เขาก็แบบไปเล่นตรงนู้นไปแบบไปแซวพี่ๆเขาไปเล่นมุก5 บาท10 บาทนู่นนี่นั่นสมัยก่อนหนูจะแบบบ้ากว่านี้มากเลย
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
พอแพรได้มาทำงานอยู่ในวงการบิ๊กไบค์ใช่ไหมคะแล้วก็มีการทำคอนเทนต์ทำอะไรแล้วแพรเลยรู้สึกว่านี่แหละตัวตนของเรานี่แหละคือความชอบมันเหมือนเป็นงานที่เราทำแล้วเราตื่นมาทุกวันได้แล้วเรารู้สึก happy ที่ได้ทำงานแบบนี้เราด้วยความที่ว่าตอนนี้แพรมีบริษัทแล้วค่ะพี่บอมเพิ่งเปิดบริษัทจริงจังเมื่อปีนี้เองชื่อว่า
อืม ที่บอกได้ไหม
Perry and B Production เป็นบริษัทที่เป็นผลิตเกี่ยวกับสื่อมีเดียด้วยความที่ว่าแพรเนี่ยเบื้องหลังคือเคยถ่ายมาก่อนแล้วก็ตัดต่อเองได้ทำทุกอย่างได้พอเรามีทีมฟอร์มทีมที่มาสมบูรณ์ปุ๊บเราทำบริษัทตรงนี้ปุ๊บเป้าหมายแพรเลยมองว่าแพรน่าจะอยู่วงการนี้แหละน่าจะยังขี่รถมอเตอร์ไซค์ต่อไปจนกว่าแบบว่าฟันแพรจะร่วงอะ
อืม
<laughs> เอาแบบจนแก่ไปเลยใช่แพรฝันไว้ว่าแพรจะขี่จนกว่าแพรจะแก่ใช
เอางั้นเลย เออ ขี่ไปดูแลหมาไป
่ ใช่มีแค่นี้มอเตอร์ไซค์กับหมาเท่านี้แพรมีความสุขแล้วบนโลกใบนี้
อะไรอย่างนี้ไป
สิ่งเดียวที่หนูขาดไม่ได้บนโลกใบนี้เลยก็คือน้องหมาค่ะ
น้องหมา
ถ้าไม่มีน้องหมาก็จะไม่มีแพรอยู่ทุกวัน
อ๋อเพราะว่าเราเห็น IG ของเธอเนี่ยจะมีน้องหมาเยอะมากเลย
ก็จะมีตอนนี้จะมีแบ็กกี้กับมะพร้าวค่ะที่แบบว่ามี FC เยอะมากในเพจแพร
มีฝรั่งตัวหนึ่งไทยตัวหนึ่ง
ใช่ฝรั่งตัวหนึ่งนี้จะเป็นของป๊าป๊าค่ะป๊าป๊าเขาชอบแล้วส่วนอีกตัวหนึ่งแบ็กกี้คือแพรไปเจอน้องอยู่ใต้สะพาน
โอ้นี่เป็นหมาแบบเรา
บังเอิญ ไปเก็บมาเลี้ยงไปช่วยน้องใช่
โอ้มาดูแลเฮ้ยเยี่ยม
จริงๆแพรทำช่วยเหลือหมามาตลอดก่อนที่แพรจะมาทำตรงจุดนี้แล้วแพรชอบแบบไปให้ข้าวน้องหมาจรตามวัดตามอะไรแถวๆบ้านเพราะเราเป็นคนที่เห็นหมาแมวไม่ได้
อ๋อ อ๋อเหรอ อันนี้ทำมันคือ
ทำก่อนด้วยค่ะเป็นนิสัยปกติพอได้แบ็กกี้มาอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามีแฟนคลับเยอะขึ้นเพราะว่าแพรถ่ายตั้งแต่วันที่แพรไปเอาน้องแพรจำได้ว่าแพรเลิกงานแล้วก็ไปถ่ายงานที่สนามพีระเนี่ยแหละค่ะไปถ่ายรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขากลับมันเอะใจอะไรไม่รู้แพรบอกว่าแวะไปทางนี้หน่อยซิพอดีมีอาหารเม็ดเหลือเผื่อไปเจอน้องหมา
อืม อ๋อนี่คือความตั้งใจว่าเผื่อจะเจอหมาแล้วเราจะได้ให้อาหารเขา
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เลยไปเจอแบ็กกี้เป็นหมาตัวเล็กๆอยู่ใต้สะพานซึ่งถ้าหนูไม่ไปเอาวันนั้นน้องน่าจะตายอยู่ในคอกนั้นเพราะน้องออกไม่ได้มันเป็นแบบปูนซีเมนต์ที่ปิดเป็นบล็อกเหมือนมีคนเอามาทิ้ง
อ๋อเหรอ โอ้แสดงว่ามันเหมือนโชคชะตานะ
อืม
ใช่ไหมทำให้เราไปเจอเขา
ใช่ค่ะก็แล้วใช่แล้วเราก็เลยแบบถ่ายได้ถ่ายเขาได้อะไรจนคนรู้จักแล้วก็เลี้ยงจนมาถึงทุกวันนี้ตอนนี้น้องๆก็3
ณจุดนั้นเวลานั้น
ขวบแล้วค่ะ
อื
พี่บอมมีคอมเมนต์ฝากถามอะ
มีคำถามจากทางบ้านทำยังไง เวลาถอดหมวกเห็นในคลิปไปขี่นู่นนี่แล้วถอดหมวกออกมามันถึงแบบ ดูเหมือนแบบ
ทำไมคะ
มันเป๊ะตลอดอะเหมือนเธอแบบ
อ๋อ อุ้ยหนูว่าเรื่องพวกนี้สาวๆน่าจะรู้ดีสุด เวลาหนูขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะหนูจะต้องรวบและถักเปียเพื่อไม่ให้ผมพันกันนี่คือเคล็ดลับการขี่มอเตอร์ไซค์ผู้หญิงทุกคนหนูเชื่อว่ารู้ดีว่าถ้าเวลาผมเราสยายอย่างเงี้ยมันจะพันยุ่งเหยิงเลยและทีนี้เราต้องมีการเปียผมใช่แล้วเวลาเราถอดมาปุ๊บผมเราก็จะอยู่ทรงแล้วก็พอเราก็ปล่อยผมปุ๊บมันก็จะโอเคไม่มีการพันกันนี่คือเทคนิคนะคะสาวๆ
อ๋อ ผมยาว คือช่วยป้องกัน นะฮะผู้ชายคงทำไม่ได้เพราะว่าผมสั้นอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็อาจจะมีหนุ่มๆ สงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเป็นสเปคของน้องแพรเนี่ยผู้ชายที่เรามองไว้ว่า โอ้ฉันชอบมากเลยแบบเนี้ยสเปคเป็นยังไง
ของแพรเหรอคะแพรไม่มีสเปคมากมายเลย มีอย่างหนึ่งคือขออย่างเดียวคือรักสัตว์ รักสัตว์รัก
อ๋อ
ครอบครัว
love me love my dog love my family
ใช่ love me love my dog love my family love your family
อ้าวใครที่เป็นคนชอบสุนัขนะครับโอ้โหยกมือขึ้นโอ้เพียบเลยนะฮะ
เท่านั้น <laughs> แค่นั้นเลยแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมาก
ถ้าเขา
แพรแบบจะไม่ดูเรื่องอื่นรูปร่างหน้าตาฐานะแพรว่ามองว่าถ้าเป็นคนรักสัตว์อ่ะเขาจะเป็นคนจิตใจอ่อนโยนไง
เฮ้ยพี่รักสัตว์มากเลยนะจริงๆแล้วพี่คนเลี้ยงหมามาตลอดเลยนะ
จริงไหมคะ นี่ <laughs> พี่มอมถามคนที่บ้านหรือยังคะ
ไม่ได้ถาม
<laughs> เสียงร้องเลย
สุดท้ายนะครับอยากจะฝากอะไรไปถึง biker สาวๆที่แบบโอ้โหอยากจะมายืนในจุดที่แพรยืนอยู่บ้าง
ทุกวันนี้ผู้หญิงน่าจะแบบเปิดกว้างมากขึ้นแล้วแหละเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เพราะว่าด้วยความที่ว่าเรื่องเทคโนโลยีเรื่องสื่อโซเชียลเข้ามามันทำให้คนรู้ว่าการขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดมันมีทั้งคำแนะนำมีทั้งช่องที่สอนนู่นนี่นั่นเปิดกว้างมากขึ้นอยากจะเป็นกำลังใจให้สาวๆดีกว่าว่ามันไม่มีอะไรเกินความสามารถของเราแล้วก็ถ้าใครชอบหรือใครรู้สึกว่านี่แหละคือตัวตนฉันนี่แหละคือความชอบของฉันแพรอยากให้ลองไฟท์กับมันดูสักตั้งหนึ่งใช่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไปรู้สึกว่าเราไม่กล้าขี่ว่ะเรามีจุดที่แบบปิดกั้นเราอยู่แบบความคิดของคนอื่นหรือกลัวอะไรอย่างเงี้ยเราลองแบบนึกถึงตัวเองให้เยอะๆเพราะว่าเรามีแค่ชีวิตเดียวคือคนเราเกิดมาแค่ชีวิตเดียวถ้าเราไม่ลองทำในวันนี้แล้วเราไปทำในวันที่เราไม่มีกำลังเราไม่เหลืออะไรแล้วหรือว่าเราสู้ไม่ไหวแล้วมันจะเสียดายมากๆเลยไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงด้วยเอาทุกคนใครที่รู้สึกว่าตรงนี้คือความสุขของเรานี่คือความชอบของเรานี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะลองสักครั้งโดยที่เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
นะฮะ ว้าว
พุ่งไปหามันเลยใช่เหมือนกับแพรค่ะ
ตบมือสิครับรออะไร
<laughs>
นี่คือน้องแพรทวินันท์ครับ
ขอบคุณครับ <laughs>
ครับ
โอ้ยร้อนโหเนี่ยได้รู้มุมหลากหลายของแพรเลยนะวันนี้ก็
คือดีอยู่ใช่ไหมพี่
ดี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 
<laughs> โอเคโอเค
ดีมากเลยดี